วันนี้พวกผมจะมา มาดูวิวที่ผมสร้าง สร้างแบบไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะ ไอคนที่คนเดินอะมาก็เป็นน้องผมมาแหละ ก็มาดูกันเลย อันน้องก็จะเป็นจุดเดินสปาวครับผม ไหนน้องพูดหนะครับ พูด ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมหนอนครับใช่ไหมครับเล่นเกมหนอน ใน Minecraft สร้างกันเอาเอง นี่นะครับ ของที่ทุกคนต้องใส่ก็เป็นกางเกงอย่างเดียวครับผม เอาไว้บวกความวิ่งเร็วนะ มาปรับเกมหมดแล้วครับ ปรับเกมหมดเลย ใช้ดาบอะไรก็ได้ ใช้ดาบอะไรก็ได้ ปรับยังครับ กินจุดกินจุด <laughs> ข้าจะกินคนให้ได้แล้ว โอ้ย โอ้ย โหดว่ะ โหดโหดโหดเอาโอกาสไปทีนึงเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมหรอก <laughs> พี่ไม่ยอมหรอกอาร์ต อาร์ตได้เก็บดาบพี่ไหมล่ะ กางเกงได้เก็บปะน่ะ ไม่ได้เก็บใช่ไหม โอเค อ่า พี่ให้เตรียมพร้อมก่อน ก็ ก็ อันนี้เราไปก่อนนะครับ อ่า ก็ ขอพร้อมแล้วครับ พร้อมยัง เฮ้ย เจอโค้ดอุ้ยตั้งแต่ไกลเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> พี่โคตรเกรียนอ่ะ อ้าวดาบหาย เฮ้ย ขี้โกง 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 อ้าว แล้วพี่เสร็จแล้ว <laughs> เฮ้ยเล่นตีไปเลยดิ ไม่ต้องเอ็นเลือดอะไรอย่างนี้หรอก เดี๋ยวคนดูมันจะช้า <laughs> ฮะ ห้ามใส่กางเกงเหรอ อ้าวไม่หอพี่อยู่นิ่งๆหน่อยอ่ะหยุดกันหยุดหยุดหยุด อย่าเพิ่งตี อ่ะ ตอนนี้เรายังกินจุดไม่ค่อยได้ พี่จะตายแล้ว อ่ะช่วยทักทายตอนจบคลิปหน่อย บ๊ายบายครับ กด subscribe ด้วย กดไลค์ กดแชร์ <laughs> พอละพอละพอละบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย